ขอจงทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ยินดีเป็นที่สุด ที่พระผู้เป็นเจ้าบันดาลให้พระองค์ทรงมีชัยชนะกลับมา
<laughs> พระเจ้าของท่านนะคงบันดาลผ่านทหารฟืนไฟแล้วสินะ ไม่น่าล่ะข้าศึกถึงได้แตกกระเจิงเร็วทันใจดีจริงๆ <laughs> นี่ขอบใจท่านบาทหลวงเฮลิตกับกัปตันโฮเซ่มากนะ ที่พวกท่านเนี่ยได้นำทหารไปให้ฉัน นี่แล้วนี่ท่าทางจะมารอรับรางวัลกันละสินะเนี่ยฮะ
พระเจ้าค่ะ ทหารของข้าพระองค์มี120คน คิดค่าจ้างรายวันแต่ละคนรวมค่ากระสุนดินดำแล้วก็ค่าเช่าอาวุธปืน ทั้งหมดก็คิดเป็นเงิน
เอาละเอาละ ไม่ต้องแจกแจงอะไรนักหรอก ฉันรับปากว่าจะให้ท่านฉันก็ต้องให้
เป็นพระกรุณาพระเจ้าค่ะ
แล้วอีกอย่างพระเจ้าค่ะ คือเรื่อง ค่ายทหารอาสา ที่บริเวณริมคลองตะเคียนใต้พระนคร ว่าจะทรงอนุญาตให้ตั้งเป็นหมู่บ้านชาวโปรตุเกสได้พระเจ้าค่ะ
ตกลงฉันจะยกที่ตรงนั้นให้กับพวกท่าน
แล้วข้าพระองค์จะสร้างโบสถ์และสอนศาสนาได้หรือไม่พระเจ้าค่ะ
ฉันรับปากว่าฉันจะให้ท่านและจะทำตามสัญญาที่พี่ชายของฉันได้ทำไว้กับราชทูตของท่านในแผ่นดินก่อน
แล้ว เรื่องสอนศาสนาและพระเจ้าค่ะ
ฉันก็ยินดีนะถ้ามีคนไทยคนไหนที่เขาเลื่อมใสในศาสนาของท่าน ศาสนาของท่านเนี่ยก็สอนแต่ในสิ่งที่ดีๆไม่ใช่เหรอ
โอ้ เป็นพระกรุณายิ่งแล้วพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะ ขออัญเชิญเสด็จสู่พระราชฐานได้แล้วพระเจ้าค่ะ
รู้สึกว่า จะทรงโปรดพระอนุชาองค์นี้มากเลยนะ
ทรงมีพระทัยกว้างจริงๆนะ ไม่เหมือนกับกษัตริย์เมืองอื่นๆที่เราเคยเจอ ที่อื่น คนของเรา ตายกายกองก็จะสร้างโบสถ์เสร็จสักหลังหนึ่ง แล้วก็ตายอีกไม่รู้เท่าไหร่ กว่าจะสอนศาสนาได้ แต่ที่อยุธยานี่ ช่างเสรีจริงๆ
กระผมก็คิดอย่างนั้นนะ ที่เพียงแค่คิดถึงเงินที่เราจะได้พรุ่งนี้ข้าก็รู้สึกว่าเราเป็นเศรษฐีแล้วนะท่านบาทหลวง <laughs> นับว่าโชคดีกว่าพวกเราในอินเดียกับมาลากาที่ยังเทียบกันไม่ติดเชียวละ
ใช่ใช่ใช่ อย่างน้อยโบสถ์หลังแรกของเราในแผ่นดินไทยนี่ ก็คงจะใหญ่โตกว่าที่อื่นๆ
<laughs> นี่ถ้ากลับไปบอกเราพวกเราที่บ้านนะคงจะไม่มีใครเชื่อหรอกว่าในเมืองไทยเนี่ยนะ ดินปืนนี่มันขายได้ราคาแพงกว่าทอง
แล้วอีกหน่อย พวกนักบวชก็คงจะกล้าเข้ามาในแผ่นดินไทยอีกมาก ศาสนาของเรา ก็คงจะเจริญรุ่งเรืองแน่ละคราวนี้
<laughs> ใช่แล้วท่านบาทหลวง เป็นเพราะไอ้นี่แท้ๆ <laughs> เพราะว่าเสียงของมันเนี่ย เพราะก็เสียงของราชทูตเป็นไหนๆเลย <laughs> ลองฟังดูสิ
เสียงเพราะจริงๆ
เฮ้ย
หมายก็
อะไรอะ
ข้างมันปืน
อะไรกันอะ
ข้างมันปืนหนีแล้วโอ้เซ่หนีเซ่
โอ้
โฮเซ่โฮเซ่ ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
นี่มันเกิดนรกอะไรกันขึ้นเนี่ยฮะ แล้วนี่ใครมาช่วยเราเนี่ย
คนที่บังคับช้างได้ขนาดนี้มีองค์เดียวเท่านั้น
เจ้าชายองค์ไหนวะ
ไม่ใช่ พระชายา
อะไรกันนะ ผู้หญิงเหรอ
ใช่
นี่ข้าดูยังกับผู้ชาย
นั่นแหละ พระชายาของพระเทียนราชา หากพระเจ้ากรุงโปรตุเกสทรงทราบ คงจะทรงปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ในครั้งนี้ เช่นเดียวกับชาวหมู่บ้านเราที่คลองตะเคียน ที่พระองค์ทรงเสด็จมาเยี่ยมเยียนในวันนี้พระเจ้าค่ะ
ข้าพระองค์ไม่เคยนึกฝันมาก่อนเลยว่าจะได้รับพระราชทานปืนไฟและทรัพย์สินที่ถูกยึดไปอย่างไม่เป็นธรรมครั้งนั้นคืนมาได้พระเจ้าค่ะ
เพราะบุญญาบารมีของพระองค์แท้ๆวิญญาณชั่วร้าย จึงได้พ้นไปจากแผ่นดินในเร็ววัน ขอพระผู้เป็นเจ้า ทรงโปรดประทานพระพรอันวิเศษสุดให้แก่พระองค์ตลอดไปด้วยเถิดพระเจ้าข้า
ในศาสนาของท่าน เรียกว่าวิญญาณอันชั่วร้าย แต่พุทธศาสนาของเรา เรียกมันว่า ความโลภและความหลง ถึงแม้ว่าจะถูกกำจัดไปได้ แต่ว่าก็สามารถที่จะเกิดขึ้นใหม่ได้เสมอ
พระเจ้าค่ะ โบสถ์ใหม่ของเรา ซึ่งกำลังสร้างจะเสร็จอยู่แล้วด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ จะช่วย ส่งเสริมฟื้นฟูจิตวิญญาณของชาวอยุธยาส่วนหนึ่ง ให้เข้มแข็งขึ้น และไม่พ่ายแพ้ต่อการล่อลวง ของผีปีศาจอีกต่อไปพระเจ้าค่ะ
ดีแล้ว ถ้าคนไทยจะไปเข้ารีดอยู่กับท่าน แล้วทำให้เขาเป็นคนดีขึ้น ทั้งชีวิตและก็จิตใจ เรายินดีที่จะสนับสนุน เหมือนกับพระราชบิดาของเรา
พระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้ พวกเราชาวโปรตุเกส จะขอจดจำไว้ แม้ไม่อาจจะทดแทนได้หมด แต่ก็จะขอถวายเป็นคำสัตย์ไว้ในวันนี้ว่า หากมีภัยรุกราน เราก็จะขอพลีชีพปกป้องให้ ตราบจนทหารโปรตุเกสคนสุดท้ายพระเจ้าค่ะ
ยอมอุทิศกายใจเพื่อไทยทั้งปวงเพราะมีห่วง
แผ่นดินสงบสุข บ้านเมืองก็มีแต่เสียงดนตรี และเสียงหัวเราะ แต่ที่โรงช้างเนี่ยกลับเงียบเหงา เหมือนขาดอะไรไปอย่าง อะไรอย่างหนึ่ง ที่ไม่มีวันได้คืนกลับมาแล้ว
ใช่ ผ่านโรงช้างหลวงทีไร ฉันคิดถึงเมื่อ10 ปีก่อนโน้นทุกที ฉันคิดถึงเมื่อวันที่ช้างตื่นเสียงปืน และไล่ทำร้ายเรา แล้วพระมเหสี ท่านมาช่วยเราเอาไว้ท่าน ถ้าไม่มีท่าน เราคงไม่อยู่มาจนถึงเดี๋ยวนี้
ถ้าไม่มีท่าน แผ่นดินนี้ ก็จะไม่มีอยู่จนถึงทุกวันนี้เหมือนกัน พระองค์เสด็จมาเหมือนเทพยดา และเสด็จจากไปดุจเดียวกันนั้น
ฉันว่า พระองค์ทรงเป็นยิ่งกว่าเทพยดา เพราะเทพยดาทำอย่างนี้ไม่ได้ ทรงดับความทุกข์เข็ญ ทรงให้ความร่มเย็น และความอยู่รอดแก่แผ่นดิน ความเสียสละของพระองค์ เป็นพระคุณอันยิ่งใหญ่ ที่ใครๆจะต้องกล่าวขานต่อไปอีกนานนับเป็นร้อยๆปีทีเดียว
และกระผมก็จะขอจงรักภักดี ต่อพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา และจะขอรักษาแผ่นดินนี้ไว้ด้วยชีวิต เช่นเดียวกับพระมเหสีสุริโยไทย ที่ได้ทรงทำไปแล้ว
แน่นอน เมื่อแผ่นดินคงอยู่ ความรุ่งเรือง ก็จะยิ่งมีมากขึ้น การค้าของท่าน ศาสนาของฉัน ก็จะเติบใหญ่ในแผ่นดินนี้ ต่อไปอีกมาก ไปเถอะโฮเซ่ เรายังต้องเดินไปด้วยกันอีกไกล